สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับ มารับชมตองหวดเด้อครับพี่น้องครับตอนนี้อยู่หน้าบ้านไม่น้อยครับ สิไปต่อหรือพ่อสำนีครับผมเอาเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันเนาะครับเนาะว่าแม่น้อยฝันบอหรือจังไหนนะครับเนาะครับเอาเข้าไปฟังน้ำกัน สวัสดีครับแม่น้อย
จ้าสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้า บ่าวเฒ่าแม่แมมและ
ค่ะ
ควันฟ้าครับ
วานฟ้าพระ
สวัสดีครับ
ครับ
โชคสวัสดีทุกๆช่องเด้อ
ค่ะ
ครับ
ทุกๆคนที่ติดตามยายน้อยเอามาฟังความฝันเด้อ
ฝันแล้ว
ค่ะ
เออฝันแล้วฝันแล้วงวดนี้ก็ฝันและละ
บ่แม่น้อย ฝันแล้ว ครับ
เออบ่ได้เออ
ไปต่อหรือสิพ่อซ้ำนี้
เออหรือที่พ่อสำนี่ที่
อ่า
ถ้าสำหรับยายน้อยยายน้อยก็ซื้อไปเรื่อยๆเพราะว่ามักซื้อ
ครับ มา ครับ
เออ
เอากามาฟังกันต่อฝันเลยบ่แม่น้อย
จ้าฝันแล้วงวดนี้ฝันว่าจังซี่มือเลขออกแม่นบ่
ฝันแล้ว ครับ ครับ
ฝันว่าปู่เพิ่นมายกมือ
ครับ
หานิ้วให้เบิ่ง
อ
คือืเพิ่นสิบายบายยายน้อยคือเพิ่นสิจังได๋แต่ว่าเพิ่นอย่าเพิ่มว่าเป็น
ม
ค่ะ
เลขเพิ่นยกมือบายบายจังซี่ล่ะมือหานิ้ว
ครับ ครับ
ยายน้อยแล้วว่าเอ้าว่าซั่น มายกมือหยังหานิ้วให้เบิ่งเนาะบาดนี้ก็เลยสะดุดขึ้นก็เลยบ่นอนบ่หลับบัดมื้อวาน
ครับ อืม
มื้อก่อนนี่มื้อก่อนนี่ก็เลยมาฝัน
ครับ
ฝันว่ายายน้อยยายน้อยยืนอยู่เฮียนนี่ล่ะอยู่บริเวณเฮียนน่ะเพิ่นว่าอีหลา มาแม่มาแม่ เขามาหาพ่อ
ครับ
เอาแม่นี่หยังว่าซั่น พ่อเอาปลามาให้มานับเบิ่งปลาดูนี่มีจักโตปลานั่นตายแล้วเพิ่นตัดหัวออกพร้อมบ่มีหัวปลาน่ะ
โอ้
อืมครับ
ครับ
บ่มีหัว
อืม
เพิ่นก็เลี้ยงกันแม่ เอฟ ซี เลี้ยงดีดีเด้บ่แม่นบ่แม่นกองเด้
ครับ
เลี้ยง
อืม
เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็นเลี้ยงเป็นเลี้ยงเป็นเลี้ยงมา เพิ่นว่านับเบิ่งดูปลานี่
ครับ
สองแถวนี่มันมีจักโต
อืม
เพิ่นว่า ยายน้อยเลยไปนับเบิ่งบ่ก็สำเลียงเบิ่งโอกเออจากโอ้ยมีแถวละสามตัวนี้พอว่าซั่นแถวละสามบ่แน่ใจแม่นบ่
ครับ อืม
แน่ใจยายน้อยว่าจังซี่
ครับ
เออแน่ใจยายน้อยว่าบัดยายน้อยยืนอยู่นี่ป่าสองกองอยู่นี่บัด
ครับ
ป่าแปดอยู่แล้วป่า
อ่า
ค่ะ
น้ำแปดอยู่แล้ว
อืม
ครับ
เอออันที่เพิ่นว่าสองกองนี่เพิ่นว่าสองเพิ่นบ่ได้ว่าสองกองเพิ่นว่าสองนี่ในเบิ่งดู
อืม
ป่ามันมี มีแต่ แต่ละแถวมันมีจักโตเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ว่ากองเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เออเพิ่นบ่ได้ว่ากองเพิ่นว่าแต่ละแถวนี่มีจักโตเพิ่นว่า
ครับอืม
แม่น้อยก็เลยนับเบิ่งว่าแถวละสามโตมันมีอยู่สองแถว
อืม อ่าสองแถว
เออ เออบัดนี้ พอดีแม่น้อยสะดุ้งขึ้นอีกมื้อวานนี่มื้อคืนนี่มื้อคืนนี่ดิ
ครับ
เอฟ ซี มื้อคืนนี่เพิ่นเอาปิ้งไก่โตบักแง่เลยมาวางไว้โต๊ะหม่องนี่ให้
โอ้
เอาอีหลาคันกินปลาบ่ยินเอาไก่ไปกินปิ้งบักแง่เลยเอฟ
อืม
ซี ยายน้อยถึงหัวอีกเด้ว่านี่
ครับอืม
เออยายน้อยถึงหัวอีกเด้
ค่ะ
โอ้เพิ่นว่าเอาปิ้งไก่มาให้ตีมไง
เออเอานี่ปิ้งไก่เฮาก็มาไล่รับใช้กันไปหยัง เอฟ ซี
ครับ
ไก่กับปลาแหม
แปดเก้าแล้ว
มันบ่แปดเก้าเก้าแปดบ่
ค่ะ
มันจะบ่นี่บ่
สามเก้าแปดก็ได้เด้ปลาสามตัว
เอามีอยู่สองแถวดีหน่อย
อืม
บ่แม่นแปดสองแปดสามบ่
จักเร็ว มันก็เป็นไปได้เด้
ครับ แปดสองแปดสาม
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าสองแถวดิเพิ่นบอกว่าสองแถวขึ้นเลยดิ
แมน ครับ
แต่ว่ายายน้อยยายน้อยมันมีปัญหาว่า
สิบ่สองแปดเก้าบ่
แต่ ยายน้อยว่าป่านี่แถวละสามตัวยายน้อยคิดว่าสามนี่ติดแท้แปดก็ต้องมี
ครับ ครับ
ค่ะ
ยายน้อยว่า มันเจียวเก้าสามแปดบ่บน
อืม
เก้าสามแปด
บอกแล้วผมว่าผมว่าจะเป็นตาป่าแต่ที่แรกเลย
เพราะว่าไก่นะปิ้งไก่น่ะนะ เออ
คือไก่นี่เพิ่นเอามาให้กินเพิ่นว่า
อืม
ไอ้ที่เพิ่นให้ที่แรกนี่ผมว่าจะแมนแล้ว
แม่นแล้วไก่นี่อันยายน้อยจนว่าเนาะเบาเถาป้านผู้ใดมาปิ้งไก่มาให้ว่าซั่น
ครับ
มาเห็นรถปิ้งไก่ไปส่งผู้ใดได้สั่งเนาะบาดนี้ปิ้งบักใหญ่นึงแม่ควรฝ่ายยายว่าห่วย
ครับ
คือโชคดีแต่ว่ามีผู้เอาปิ้งไก่มาไว้ให้กินแนวซั่น
อืม ครับ
อืม
ค่ะ
ยายน้อยว่า
เอาถ้าถ้าถ้าเป็นผมได้หน่อยผมก็จะ ผมก็จะคิดว่าแปดสองแปดสาม
แปดสองแปดสาม อืมยายน้อยก็ว่าจังซั่นคิดในใจ
เนาะป่าเอ้าป่านี่บดเจ็ดป่ายังก่อนยายหน่อยเพิ่นเอาป่ายังไง
ปลานี่ปลาเป็นปลา
แต่ป่าที่เพิ่นให้นับนี่
ปลาบ่มีหัว
นิ่นนี่เพิ่นถอดเกล็ดให้แล้วบ่มีหัวเกล็ดก็บ่มี
เจ็ดกับบ่มี
ค่ะ
เออเพิ่นเพิ่นคั่วให้แล้วเรียบร้อยแม่แม่ม
โอ้ค่ะ
ครับ
ก็เป็นแปดทั้งตัวค่ะ
คือบางหนึ่งหันบ่เจ็ดศูนย์สี่
เนาะครับเนาะ
เห็นบ่
แม่นค่ะ
อืม
เอ้ย
ครับ
เหยียบถึกสามตัวตัวถึกเบิดเด้
แม่นอยู่ครับ
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
แม่นบ่ว่าเถอะ
จากศูนย์เป็นหนึ่งเนาะ
ครับ
เออจากส่วนแม่นหนึ่งแต้มเดียวเด้อเลขยายน้อยบางหนึ่งหัน
อืม เอาล่องตีเนาะครับเอฟ
อืม
ซี ครับล่องตีความฝันยายหน่อย
อ่า
อ่าเอางวดนี้ก็สู้กันไหมเนาะยายหน่อยเนาะ
จ้า
ครับผม มันก็มีธรรมดาละ
อืม
ครับแต่ว่าฝัน พอมันว่าให้นับป่าติ
เออเพิ่นบอกเอาปลาไม้นับเพิ่นว่า
ครับ อืม
เพิ่นเอาปลาไม้นับนับเบิ่งเลย
ครับ
นับเบิ่งลูกปลานี่ แถวละจักโตเพิ่นว่าเพิ่นบอกยายน้อย
ครับ อืม
ยายน้อยได้นับเบิ่งเอ้ามีสามตัว นับสามตัวแม่นบ่นั่นมันมีสองแถวเพิ่นว่านับเบิ่ง
ครับอืม
ยายน้อยห้อยสองแถวมันก็หกตัวแล้ว
คันแม่นผมนี่ผมจะนี่แล้วยายหน่อยแปดสองแปดสามเจ็ดสองเจ็ดสามพ่อป่านี่
อืม
ป่านี่ผมว่า
เอาก็คืองวดเบิ่งหนึงอะไรเห็นว่าสิบเจ็ดเห็นบ่
อืม อืม
บ่ออกสิบแปดออกสิบเจ็ดยับขึ้นหน่อยนึงเห็นบ่
นั่นเห็นบ่
แม่นค่ะ
อ่า ครับนี่หน่อย
เลขที่ว่าพ่อตู่ตายเพิ่นบอกยับขึ้นหน่อยเดียวเห็นบ่
ค่ะ
แล้วยายหน่อย
กำปั้นหัวหาหัวหมกเห็นบ่เยอะหน่อยว่า
อืม ครับ เอายายหน่อยแล้วยายหน่อยถ้าตีถ้ายายหน่อยมักตัวใดละงวดเนี่ย
บอกเด้อ เอฟ ซี ยายหน่อยงวดนี้ยายหน่อยขันยายหน่อยตีแล้วยายหน่อยก็ตีแปดสาม
ครับ ครับ
ขันว่าปลาสองกล่องมันว่าก็แปดสามอี
ครับ
ขันเฮามาร่วมกันปลาสองกล่องนี่มันเป็นหกติ
อืม
ค่ะ
ครับ
หกแปดแปดหกก็ได้ดิ
ค่ะ
ขันสิตีว่าหมายความว่ากันสิตีไปหลายเนี่ยนะ
แม่นน่ะ จ้ะ
ครับ
อืม บาดนี้คันว่าสิตีไก่ใส่มื้อคืนนี่เก้าสามแปด กันสามเก้าแปดก็ได้เลขเลขสามตัวว่าซั่นไป
อืม ครับ อืม
เพราะปิ้งไก่เพิ่นเอามาให้เฮาคือกันเด้
ครับ
จ้ะ
เก่าแต่ว่า ถือคือเก่า
อืม
เห็นว่ามีคนเอาหยังมาให้
แต่ว่าผมว่าถ้าเพิ่นเอาไก่มาให้เก้า
อืม
จะเป็นเก้าหลักร้อยจะเป็นเก้าแปดสามเก้าแปดสองไปจังซั่นเด้
อืมแปดสองเออคือคือ
อ่าเพราะว่า อย่างความฝันที่แรกเพิ่นให้เพิ่นให้ปลาเพิ่นว่าให้นับเบิ่งดูเพิ่นบ่ครับแล้วก็ปลามีสองแถว
อืม เออเพิ่นบอกนับ เออ
ปลามีสองแถว นับได้เท่าใดยายหน่อยนับได้เท่าใด
แถวละสามตัว
แถวละสามโต
เออแถวละสามตัวสองแถว
ครับ อืม ครับ
เออ
อืม
สองแถว
แล้วแล้วนกมาห้องบอกไป
มื้อเช้ามาแล้วเด้อ
ไปหน่อย
เอฟ ซี นกมื้อเช้านี่มาแล้วแต่ว่ายายน้อยอั่นเฮ็ดแนวกินไปวัดเฮ็ดฝาหม้อปุ้งเล้งปุ้งเล้ง
อืม
ครับ
มาเต้นเต้นมามาเหลียวเบิ่งหน้าเพราะยายน้อยไปเบิ่งหันควักไปเลย
ครับ
บ้านนี้มื้อเช้านี่ไป
อืม
ถวาย แนวกินยามมื้อเช้าให้ปู่วัดสี่หก
ครับ อืม
เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นว่า มื้อเช้านกมาแล้วบ่แม่นบ่
อืม
เพิ่นว่า
อื
เพิ่นว่าแหม
อืม
ม
นั่นเพิ่นนั่งมึงมื้อ
ครับ
อืม
เช้านกมาแล้วบ่ มาแล้วที่แรกนกเป็นหยังคือบ่ฟังเขาสะเกินนกเขียดเห็นบ่เพิ่นอวยหลังให้
ครับ
อืม
แวบเดียวนะแม่ว่า
เอา
โอ้
แล้วยายหน่อยยายหน่อยจะไปเที่ยวเมื่อใดจะไปเมื่อใดบินเมื่อใด
ว่าวันที่สิบสี่โค้งสุดท้ายสิตัดสินเด้อ
สิบสี่
เอฟ ซี
สิบสี่มายัง
โอ้
เออ
อยู่อยู่บ่สิบสี่ยายหน่อยยังอยู่
ค่ะ
สิบสี่อยู่ยายน้อยอยู่
อยู่ อยู่อยู่ ครับ
อยู่
สิบสี่
อืม
เขามาเลย
บิน โอ้สิบสี่อยู่
สิบสี่สิลงกรุงเทพสิบห้านี่สิไปเทนแล้วก็
สิบสี่เลย
อืม
บิน
วันสิบหกตีสอ้งบินเลย
โอ
โอ้ค่ะ
ครับ
อืมสิถึงเลขละมือนั่นมือวันที่สิบหกสิเอา
อืม อ่า
ถือมือบินเลยเนาะ
ครับเอาท่านผู้ชมงวดนี้
คักๆก่อนเออ
ยายหน่อย อาจจะได้น้ำยายหน่อยเพราะว่างวดหน้ายายหน่อยเพิ่นจะไปเที่ยวเพิ่นจะบินแล้วครับ
เออเพิ่นจะไปเที่ยวสักกันเปิดหูเปิดตากัน
เพิ่นจะไปเที่ยวสเกินเปิดหูเปิดตาครับนะครับท่านผู้ชมอาจจะคิดเนาะคิดฮอดยายหน่อยอยู่เด้อครับผู้ใดเป็นเอฟ
<laughs> จ้า
ซี ยายหน่อย
บ่โดนดอกบ่โดนดอก
ครับก็ เอา
ไปอยู่กับหลานจักสองสามอาทิตย์กัน
ครับอืม
หาเขาโอเคทั้งพุ่นก็บ่แน่ดอก
ค่ะ
อาจจะได้อุ้มหลานกลับออกมา
<laughs> กะเอามา
อืม
ครับ เป็นไรครับผมเอา เดี๋ยวจะเขียน ให้เนาะท่านผู้ชมครับแล้วแต่แต่ว่ามักแปดสามตีหน่อยแปดสาม
แปด ยายน้อยว่าแปดมีเด้อ
แปดสามแปดสองบ่
ยายน้อยว่ามีแปดเด้
อืม
ค่ะ
เอาสามตัวละมักบ่เก้าแปดสามเก้าแปดสองมาหน่อย
มักอยู่
ตามนี้บ่
ยายน้อยมักอยู่เก้าแปดสามนี่
ครับ
มัก
อืม
มักเก้าแปดสามกันเลขมันมาสองคันมันมาสองมาสามเนาะ
มักเก้าแปดสาม อืม ครับ
ใส่เอาแปดนี่ละประกบใส่สามเลยยายน้อยว่า
อืม
อืม
แปดสองแปดสามเลยยายน้อยว่า
ครับ
ค่ะ
อืม ก็ตามนี้แหละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว จังมาฟัง ว่ายายหน่อยจะฝันซ้ำ ฝันย่ำได้ตัวใดเพราะว่า
อืม
ยายหน่อยเพิ่นว่าสิบสี่ก็ยังอยู่เนาะยายหน่อยเนาะสิบห้าอาจจะได้ลง
กรุงเทพ
ไปเตรียมเอกสาร
เออเออเออ
ครับยายหน่อยเพิ่นจะบินไปเที่ยวแล้วครับท่าน
อืม
เอฟ ซี ท่านผู้ชม ก็เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวง่ายๆให้ครับหรือ
เออ
ท่านผู้ชมจะตีจะแปลได้ตัวใดเนาะตามที่ยายหน่อยเพิ่นฝันสู่กันต่อนะครับเลือดเลือดนักสู้เนาะยายหน่อยเนาะ
จ้าเรียนนักสู้เรียนนักสู้
เลือดนักสู้เขาก็สู้กันต่อครับผมเอาครับเดี๋ยวจังชมครับบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวง่ายๆให้ครับ
เออ มาเศร้านกมากแล้วบ่แม่น
ครับ ท่านผู้ชมครับนี่ครับแคปหน้าจอครับผม
เป็นหยังคือบ่ฟังสะเกินเพิ่นว่า
กับยายหน่อยฝันตองวดเด้อครับท่านผู้ชม
เป็นหยังคือบ่ฟังสะเกิน
ครับสู่ต่อครับยายหน่อยว่าครับ ยายหน่อยตีความฝันสามโตเก้าแปดสาม ล่องไว้ในเด้อครับเก้าแปดสองแต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนให้เด้อครับพี่น้องครับแปดสามสามแปดกลับไปน้ำครับแปดสองสองแปดบ่าวเฒ่าเขียนให้ซ้ำนี้ครับกลับไปน้ำเด้อครับก็มักตามนี้น้อยๆหน่อยเนาะ
จ้า
ครับแต่ว่า งวดนี้มักแปดฟันที่แปด
แปด วันที่แปด
ฟันที่แปดเลยเนาะ
แปดนี่งวดวันหนึ่งขันยายหน่อยบ่มักศูนย์ตี
เป็นหนึ่งเนาะ
หาบเอาโลดเงิน
โอ
ทีนี้
้ ครับผม
เห็นว่า เอฟ ซี ยายหน่อยมีแต่ว่ามักศูนย์มักศูนย์ย้อนเสียความเจ้าของคักโพด
อืม อ่า
บ่เปิดใจให้เลขหนึ่งเขาเจ้า
อ่า
มาแทรกว่ายายหน่อยก็บอกอยู่ดอกในคลิปที่ผ่านมายายหน่อยก็บอกอยู่ว่าเลขของยายหน่อยนี่ศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวกันสิบอกตลอดแม่นบ่แม่หมู
อืม หลุด อ่า หลุดหลุดศูนย์เป็นหนึ่ง
แม่นค่ะแม่นครับ
อือ
อ
สิบอกตลอดื
มครับ
นั่นละ
แต่ว่า ไอ้งวดนี่ที่ฝันนี่ มักคักเล่นมาแปดสามนี่
อืมมักแปดสาม
ครับ
แปดสามตัวรองคือแปดสอง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าพ่อเพิ่นว่าป่าสองแถวเด้
แมนเพราะว่า เด้หน่อย
ฮะ
แปดสองแปดแปดสองมาดังมันจะบลุยไปเจ็ดสองบ่
อืม เนี่ย ยังสั่นแล้วยังสั่นแล้วเลขเห็นบ่
นี่แล้ว มันจะลุย
เบาเท่า
มันจะบ้างสีได้เยอะหน่อย
อันมันเป็นยังสิล่ะแม่ที่คลิปให้คลิปเร็วให้คลิปซ่าก็สร้าง
<laughs> อ่า
มันเป็นยังสิล่ะควนฝ่าย่ายหรอกโอ้ย
เอาครับท่านผู้ชมครับอ่า
อืมมันก็บ่ฮู้เนาะ
ค่ะ
เพิ่นให้ฝันยังไงก็บอกจังสั่นล่ะ
คลิปนี้ ครับก็ตามนี้เนาะยายหน่อยเนาะเอาคลิปนี้ก็ขอบคุณยายหน่อยครับผม
แม่นบ่ล่ะ จ้า จ้า
ครับ อ่าสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเด้อครับพี่น้องครับ
จ้าจ้า
เงินไหลน่องทองในเขาคือเก่าแหละครับผมพอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
จ้า จ้าจ้า สัวัสดีจ้า
บ
เอฟ ซี